ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໝົດສູ່ທຸกคน กลับมาพบกับ phiew อีกเช่นเคย ซึ่งมื้อนี้เนาะ phiew ก็ได้ปล่อยผมลงเป็นที่เรียบร้อย หลังจากแบบว่าสองสามคลิปที่ phiew อัพลงมาก่อน แบบว่าได้แบบรวบผมขึ้น แล้วก็มีพี่ๆหลายท่านแบบว่ามาคอมเมนต์ว่า น้อง phiew แก้มเริ่มออกแล้วนะ ซึ่งแบบ phiew แบบ โอ้ แบบบ่ฮู้ว่าเอาผมลงแบบซี้สิช่วยได้หรือบ่ทุกคน บ่ฮู้ว่าสิโอเคหรือบ่ ซึ่งแบบว่าช่วงนี้ก็เป็นแบบว่า phiew บ่ได้ออกไปนอกเลย แบบมีแต่แบบกินกับนอนอยู่ห้อง แล้วก็น้ำหนักมันก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้น ออกกำลังกายก็บ่ได้ออกทุกคน แบบว่าแบบแก้มก็เริ่มออกหลายแฮง แบบคิดหนักแฮง แล้วก็แบบบ่อยากเว้าเรื่องนี้เลยทุกคน <laughs> มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะทุกคน ซึ่งหลายๆคนก็ฮู้นะว่าคนไทยก็เรียนภาษาญี่ปุ่นค่อนข้างหลาย ซึ่งเมื่อ 2-3 วันก่อน phiew ก็เลยแบบว่าไปหาข้อมูลมาเนาะว่าประเทศใดที่ว่าสนใจเรียนภาษาไทยหลายที่สุด ซึ่งหนึ่งในหั้นเนาะทุกคน เป็นประเทศญี่ปุ่น ซึ่งบ่แม่นจำนวนน้อยเด้ทุกคน แบบจำนวนค่อนข้างหลายแฮง ซึ่ง phiew ก็เลยว่าสงสัยว่า แบบเป็นหยังเขาเจ้าจึงแบบว่าอยากเรียนภาษาไทยหลายขนาดนี้เนาะทุกคน ก็แบบว่ามีหลายท่านเนาะก็บอกว่าแบบอยากไปเที่ยวประเทศไทย แล้วก็แบบอีกส่วนหนึ่งก็แบบว่าอยากไปทำงานที่ประเทศไทย มื้อนี้ phiew ก็เลยสิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะว่า เมื่อชาวญี่ปุ่นมาทำงานอยู่ประเทศไทย เขาเจ้าสิมีความรู้สึกจั่งใด เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยทุกคน
วันนี้ทาง Up Comment ได้รวบรวมบทความต่างๆ เกี่ยวกับคนญี่ปุ่นว่ารู้สึกอย่างไรเมื่อมาทำงานที่ประเทศไทยมาให้เพื่อนๆ ฟังกันนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่บทความที่มีชื่อว่า ญี่ปุ่นลั้ลลาได้มาทำงานที่ไทยนะครับ ซึ่งเป็นบทความของคุณพิช
ใช้คำว่าญี่ปุ่นลั้นลาเลยทุกคน
รัตน์จากเว็บไซต์ marumura.com บทความว่าไว้อย่างนี้นะครับ ในประเทศไทยมีจำนวนคนญี่ปุ่นมาทำงานเป็นจำนวนมาก บางคนเมื่อหมดสัญญาการจ้างงานที่ไทยก็ลาออกเพราะปฏิเสธที่จะย้ายกลับญี่ปุ่น แต่สมัครงานเพื่ออยู่ไทยแบบถาวรซะเลย จึงลองสอบถามเพื่อนๆ ชาวญี่ปุ่นดูว่าเหตุใดจึงเป็นอย่างนั้น เนื่องจากจำนวนประชากรของญี่ปุ่นที่ลดลงเรื่อยๆ บริษัทญี่ปุ่นส่วนใหญ่จึงยังคงเดินหน้าขยายธุรกิจไปต่างประเทศ เพื่อเพิ่มความสามารถในการผลิตสินค้าและขายให้ลูกค้าตลาดต่างประเทศที่มีความต้องการในการซื้อสูง สำหรับในประเทศไทยมีจำนวนคนญี่ปุ่นมาทำงานเป็นจำนวนมาก บางคนเมื่อหมดสัญญาการจ้างงานที่ไทยก็ลาออกเพราะปฏิเสธที่จะย้ายกลับญี่ปุ่น แต่สมัครงานเพื่ออยู่ไทยแบบถาวรซะเลย
โห อยู่ไทยแบบถาวรเลยทุกคน
บางคนเมื่อเกษียณอายุที่ญี่ปุ่นก็ย้ายมาตั้งถิ่นฐานในไทยในช่วงบั้นปลาย ได้ลองสอบถามเพื่อนๆชาวญี่ปุ่นดูว่าเหตุใดคนญี่ปุ่นจึงอยากมาทำงานที่ไทย คำตอบก็มีอยู่ว่า ข้อ 1 อาหารอร่อย ถึงแม้คนญี่ปุ่นหลายๆคนจะไม่ชอบทานผักชี เพราะกลิ่นของมันก็ตาม คน
<laughs> Phiew หาก็ฮู้แล้วทุกคนว่าชาวญี่ปุ่นบ่มักทานผักชี
ญี่ปุ่นส่วนใหญ่ยังคงชื่นชอบอาหารไทย บางคนบอกรู้สึกประทับใจเรื่องอาหารการกินของไทยมาก เพราะสามารถหาร้านอาหารได้ในทุกๆที่ 24 ชั่วโมง สำคัญยังมีแหล่งอาหารที่ขายเป็นรถเข็นซึ่งหาได้ยากในญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นบางคนที่ค่อนข้างอนุรักษ์นิยมและไม่นิยมรับประทานอาหารไทย ก็สามารถหาอาหารญี่ปุ่นรับประทานได้ง่าย เพราะจำนวนร้านอาหารญี่ปุ่นในไทยเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ เรียกว่าไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนก็ไม่มีทางอด ข้อ 2 แหล่งบันเทิงราคาย่อมเยา อีกหนึ่งเหตุผลที่คนญี่ปุ่นชอบประเทศไทยคือ มีกิจกรรมรื่นเริงบันเทิงใจที่สามารถเลือกได้ เพราะหากทำกิจกรรมเหล่านี้ในญี่ปุ่นจะมีราคาแพงมาก กิจกรรมที่ชาวญี่ปุ่นชอบ เช่น การนวดแผนไทย คาราโอเกะ สถานบันเทิงยามราตรี เช่น ทะนิยะ คนญี่ปุ่นที่มาไทยส่วนใหญ่ยังนิยมตีกอล์ฟ เพราะราคาค่าตีกอล์ฟที่ญี่ปุ่นประมาณ 30,000 เยนขึ้นไป แต่หากตีในไทยราคาเพียงประมาณ 1 ใน 3 ของญี่ปุ่น นอกจากนี้ประเทศไทยยังมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายตามต่างจังหวัด ค่าที่พักก็ไม่แพงจนเกินไปนัก ข้อ 3 สวัสดิการดี คนญี่ปุ่นที่ได้รับมอบหมายให้มาทำงานที่ไทยจะได้รับสวัสดิการต่างๆ เช่น ที่พักคอนโดมิเนียมหรูกลางกรุง รถยนต์พร้อมคนขับ ซึ่งหากถูกส่งไปประเทศอเมริกาหรือยุโรปที่ค่าครองชีพสูง ก็อาจจะไม่ได้รับสวัสดิการแบบนี้ อาจได้รับค่าเช่าห้องพักเล็กๆ อาจมีรถยนต์ให้แต่ต้องขับเอง เพราะราคาแพงเกินไปที่จะจ้างคนขับ นอกจากนี้ในบางบริษัทยังมีสวัสดิการคนขับรถไว้บริการภรรยาและยังช่วยออกค่าเล่าเรียนลูกให้อีกด้วย จะมีอะไรดีไปกว่านี้ล่ะ ข้อ 4 โอกาสในการออมเงิน คนญี่ปุ่นกล่าวกันว่าหากทำงานที่ญี่ปุ่นไม่มีโอกาสเก็บเงินซื้อบ้านได้เลย เนื่องจากค่าที่พักที่แสนแพงและค่าครองชีพสูงเวอร์ คนญี่ปุ่นที่ได้รับโอกาสมาทำงานต่างประเทศจะได้รับเงินเดือน 2 เท่า นอกจากนี้ยังไม่ต้องจ่ายค่าบ้าน ค่าเดินทางเอง ค่าครองชีพก็นับว่าถูกเมื่อเทียบกับเงินเดือนที่ได้รับ จึงถือเป็นโอกาสทองที่จะได้ออมเงินเก็บไว้ใช้ในอนาคต ข้อที่ 5 การเปิดรับของคนไทย คนไทยคุ้นชินกับวัฒนธรรมความเป็นญี่ปุ่น อย่างผู้เขียนโตมากับการ์ตูนโดราเอมอน อาราเร่ เบจิต้าโงกุนอิคิวซัง หม้อหุงข้าวโตชิบ้า ตู้เย็นพานาโซนิก นาฬิกาคาซิโอ รถยนต์โตโยต้า หนังซีรีส์ ดารานักร้องญี่ปุ่น เราชอบทานอาหารญี่ปุ่น ชอบวัฒนธรรมญี่ปุ่น ทำให้คนญี่ปุ่นรู้สึกว่าคนไทยเป็นมิตรกับคนญี่ปุ่น และเนื่องจากมีคนญี่ปุ่นที่ทำงานอยู่ที่ไทยเป็นจำนวนมาก เลยมีกลุ่มสมาคมคนญี่ปุ่นมากมาย ส่วนภรรยาที่ติดตามสามีมาก็ยังมีกลุ่มสมาคมแม่บ้านชาวญี่ปุ่นด้วย ข้อ 6 สาธารณูปโภคพื้นฐานดี ประเทศไทยมีไฟฟ้า น้ำประปา ระบบโทรคมนาคม อินเทอร์เน็ตที่ดีเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศที่ยังไฟฟ้าติดติดดับดับ โดยเฉพาะระบบการคมนาคมขนส่งที่สะดวกสบาย มีทางด่วน รถไฟฟ้า รถใต้ดินที่สามารถคมนาคมเองได้ ทำให้คนญี่ปุ่นสามารถปรับตัวใช้ชีวิตได้อย่างไม่ลำบาก ข้อ 7 บรรยากาศสบายๆ คนญี่ปุ่นบอกว่าคนไทยใจดี มีน้ำใจ นอกจากนี้ยังมีคนไทยจำนวนมากที่พูดญี่ปุ่นได้ ทำให้สะดวกในการสื่อสาร บรรยากาศก็ไม่ค่อยเครียดเหมือนการใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่นที่ต้องเผชิญกับการแข่งขันในออฟฟิศที่ทุกคนคาดหวังว่าจะต้องทำงานหนัก มาเช้ากลับดึก และสภาวะที่จะต้องแข่งแย่งกันซื้อของ รับประทานอาหาร หรือการโดยสารรถไฟในช่วงเวลาเร่งด่วน ไหนจะต้องคิดมากเรื่องค่าครองชีพที่สูงลิบไม่สมกับเงินเดือนที่ได้รับ มาอยู่ไทยจะชิลๆสบายๆ
แฮงฟังแฮงอยากไปเที่ยวไทยทุกคน เรื่องมันเศร้า
ข้อ 8 มีตำแหน่งงานที่ดี โดยส่วนมากพนักงานที่ญี่ปุ่นได้รับมอบหมายมาทำงานที่ไทยจะได้รับโอกาสในการสร้างผลงาน เพราะไทยถือว่าเป็นประเทศที่มีความสำคัญในด้านธุรกิจ คนญี่ปุ่นส่วนมากจึงได้รับตำแหน่งที่สูง อันนี้ขึ้นกับบางบริษัท เพราะบริษัทที่ผู้เขียนทำงานอยู่มีคนไทยที่ตำแหน่งสูงกว่าคนญี่ปุ่นเป็นจำนวนมาก แต่ในหลายๆบริษัทอาจจะมีการบ่นว่าคนญี่ปุ่นบางคนยังเด็กๆอยู่ ไม่ได้มีประสบการณ์มาก แต่มาอยู่ไทยกลับมีตำแหน่งสูง ตอนอยู่บริษัทแม่ที่ญี่ปุ่นมีการแข่งขันกันสูงทำให้ขึ้นตำแหน่งได้ยาก หลายๆคนตอนอยู่ญี่ปุ่นไม่ได้มีตำแหน่งสูงมาก แต่พอมาไทยก็ได้เป็นหัวหน้าเป็นผู้จัดการ แน่นอนว่าในทางจิตวิทยาอาจจะทำให้เขาเหล่านั้นรู้สึกดีขึ้น ครับเรามาต่อกันที่บทความต่อไปนะครับ บทความนี้มีชื่อว่าทำไมคนญี่ปุ่นที่มาอยู่เมืองไทยแล้วไม่คิดอยากกลับญี่ปุ่นจากเว็บไซต์ตีลังกา .com บทความเขาว่าไว้ดังนี้นะครับ ได้ยินอยู่บ่อยๆ ครั้งว่าคนญี่ปุ่นจำนวนไม่น้อยเลยที่ไม่อยากอาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่น ทั้งๆที่เป็นดินแดนบ้านเกิดของตัวเอง พอย้ายมาอยู่เมืองไทยระยะเวลาหนึ่งด้วยเหตุผลของการทำงาน ก็ไม่ค่อยอยากกลับไปอยู่ญี่ปุ่นกันเมื่อถึงเวลาต้องกลับ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เคยสงสัยกันบ้างไหม เราก็เลยไปหาเหตุผลจากคนญี่ปุ่นที่มาทำงานในประเทศไทยจำนวนหนึ่ง ซึ่งพอจะสรุปเหตุผลได้ดังนี้ พอชินกับวิถีชีวิตแบบไทยๆแล้ว ถ้าต้องกลับญี่ปุ่นก็คงหนีไม่พ้นการต้องมานั่งปรับตัวกับการใช้ชีวิตใหม่ หลายคนบอกว่าแค่คิดก็รู้สึกเหนื่อย และน่าจะลำบากพอดูในช่วงแรก ถ้าจะต้องกลับไปใช้ชีวิตแบบญี่ปุ่นอีก เพราะมันเหมือนกับว่าต้องกลับไปเริ่มต้นปรับตัวใหม่ทั้งหมดเลยก็ว่าได้ บางคนก็กังวลว่าอาจจะปรับตัวไม่ได้ กลัวจะอึดอัดในกรอบสังคมการทำงานของญี่ปุ่นที่มีความเคร่งครัดเข้มงวดในหลายๆด้าน นอกจากนี้คนญี่ปุ่นยังเล่าให้ฟังอีกว่า มีบางบริษัทญี่ปุ่นมักจะไม่ค่อยอยากรับคนที่อยู่ต่างประเทศนานๆ เพราะกลัวเข้ากับวัฒนธรรมองค์กรแบบญี่ปุ่นจ๋าๆไม่ได้ และจะมีปัญหาตามมาทีหลัง จะเห็นว่าแตกต่างกับแนวคิดของคนไทยอยู่นิดนึง ตรงที่คนไทยมักมีค่านิยมเหอของนอก เหอลูกครึ่งอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นในเคสนี้ถ้าเป็นบ้านเราก็คงจะยิ้มรับเบลคัมแน่นอน เพราะอย่างน้อยที่สุดก็ได้เปรียบเรื่องภาษาต่างประเทศ และอาจมีไอเดียหรือมุมมองใหม่ๆที่ทันสมัย ที่อาจจะเป็นประโยชน์และช่วยสนับสนุนในการทำงานได้อีกด้วย สังคมญี่ปุ่นมีทัศนคติค่อนข้างปิดแคบ เข้มงวดไปหมดทุกเรื่อง ดูเหมือนว่าข้อนี้น่าจะเป็นเหตุผลใหญ่สุดสำหรับคนญี่ปุ่นรุ่นใหม่เลย แม้แต่คนญี่ปุ่นรุ่นราวคราวเดียวกันที่ยังไม่ได้ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ ยังมีความคิดความรู้สึกแบบนี้เหมือนกัน พวกเขามองว่าสังคมญี่ปุ่นปฏิเสธความเป็นปัจเจกชน ต่อให้ญี่ปุ่นมีเทคโนโลยีมากมายที่สร้างความสะดวกสบายหลายสิ่งมากแค่ไหนก็ตาม แต่การใช้ชีวิตในญี่ปุ่นก็ทำให้รู้สึกอึดอัดอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าการมาอยู่ต่างประเทศอย่างเช่นเมืองไทยในช่วงแรกๆ ยอมรับว่ามันช่างไม่เข้าที่เข้าทางเสียจริง มีอะไรที่ต้องปรับตัวเยอะมากเลย แต่กลับไม่รู้สึกอึดอัดเหมือนเวลาอยู่ที่ญี่ปุ่น มีพลญี่ปุ่นชาวเกียวโตคนหนึ่งเขาเคยพูดให้ฟังว่าการใช้ชีวิตในญี่ปุ่นจะได้รับความกดดันแฝงจากสภาพสังคมที่มีกรอบหรือขอบเขตของการกระทำภายใต้กฎเกณฑ์ที่ไร้คำพูดจะทำอะไรทีก็ต้องแคร์สายตาคนอื่นอยู่เสมอต้องทำให้เหมือนกับคนอื่นๆหากทำอะไรออกนอกกรอบที่ตีไว้โดยสังคมแล้วล่ะ ก็จะถูกมองว่าแปลกและไม่ได้รับการยอมรับให้เข้าพวกแล้วก็จะถูกกระแสสังคมลงโทษโดยปริยายรวมทั้งการสร้างค่านิยมที่ไม่ยอมรับความแตกต่างให้เกิดขึ้นในวงกว้างอีกด้วย ส่วนการใช้ชีวิตในต่างประเทศอย่างมาอยู่ที่เมืองไทยนั้นทำให้พวกเขารู้สึกเป็นอิสระไม่กลัวไม่อึดอัดว่าจะทำตัวต่างจากคนอื่นเขาไม่ต้องกังวลว่าจะถูกเตะออกจากกลุ่มเมื่อไหร่และจะสามารถกลับเข้ากลุ่มใหม่ได้อีกหรือไม่ทำให้รู้สึกอิสระเสรีกับการเป็นตัวของตัวเองได้อย่างแท้จริงไม่ต้องมานั่งพยายามทำตัวเป็นคนอื่นอีกต่อไปและนี่คือความสุขและเสน่ห์ของการใช้ชีวิตที่เมืองไทย และนอกจากนี้นะครับเหตุผลอื่นๆนะครับเพิ่มเติมจากคอลัมน์เรื่องเล่าสะใภ้ญี่ปุ่นโดยคุณซาระซังนะครับได้ให้เหตุผลเพิ่มเติมไว้ดังนี้ สิทธิที่ไม่เท่าเทียมกันของหญิงและชาย ดูเหมือนว่าสังคมญี่ปุ่นจะยังคงไม่ได้ต้องการผู้หญิงในภาคแรงงานมากนักไม่ว่าจะเป็นสมัยก่อนหรือสมัยนี้ แม้จะมีความสามารถก็ยากที่จะได้รับการเลื่อนตำแหน่งหากเป็นผู้หญิง มีคนญี่ปุ่นบางคนบอกว่าหากอายุเข้าวัย 30 แล้วยังไม่แต่งงานก็ยังมีสิทธิ์โดนทั้งผู้ชายหรือรุ่นน้องผู้หญิงปฏิบัติด้วยกันแบบป้าและโดนกระแนะกระแหนไม่ว่าจะทำงานเก่งหรือไม่ก็ตาม บรรดาผู้หญิงญี่ปุ่นที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศมาระยะหนึ่งเล่าว่าพอจะกลับไปอยู่ญี่ปุ่นก็อายุมากขึ้นแล้วยิ่งมีโอกาสในการได้งานยากขึ้นไปอีกดังนั้นการอยู่ในประเทศอื่นที่ไม่ได้กดขี่สิทธิสตรีมากนักจึงทำให้พวกเธอสามารถทำงานหาเลี้ยงตัวเองได้ ทั้งยังได้รับความเคารพในความคิดเห็นด้วยแม้จะเป็นผู้หญิงหากกลับไปอยู่ที่ญี่ปุ่นคงมีแต่ต้องกินแกลบท่าเดียวเพราะไม่มีโอกาสในการหาเลี้ยงปากท้องเท่าใดนักถ้าไม่ใช่ว่าจะทำธุรกิจเองแล้วก็คงหางานได้ยากมาก โอกาสในการทำงานและสถานะของผู้หญิงที่ดีกว่าในต่างประเทศจึงทำให้ผู้หญิงญี่ปุ่นไม่อยากกลับไปอยู่ประเทศตัวเอง ข้อต่อไปนะครับไม่อยากให้ลูกเรียนในญี่ปุ่น บรรดาพ่อแม่ชาวญี่ปุ่นบอกว่าพอได้มาอยู่ต่างประเทศแล้วก็ตระหนักว่า แม้ว่าโลกปัจจุบันจะเข้าสู่ยุคโลกาภิวัตน์แล้ว แต่สังคมญี่ปุ่นยังล้าหลังอยู่มากในเรื่องการยอมรับความหลากหลาย ดังนั้นพวกเขาจึงอยากให้ลูกได้เรียนในต่างประเทศ ซึ่งมีค่านิยม วิธีคิดและวัฒนธรรมที่หลากหลาย จะได้เติบโตมาเป็นคนที่มีความคิดแบบยืดหยุ่น มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลกว่า แถมบางคนลูกเป็นลูกครึ่งก็กลัวว่าถ้าไปเรียนในโรงเรียนญี่ปุ่นก็จะโดนเพื่อนเปรียบเทียบ และโดนกลั่นแกล้ง ซึ่งเป็นปัญหาเพิ่มมาอีก เหตุผลทั้งหมดดูจะเป็นเหตุผลที่คนญี่ปุ่นในต่างแดนจำนวนหนึ่งเห็นร่วมกัน
เบิ่งคลิปนี้จบเนาะทุกคนก็เฮ็ดให้ phiew แบบรู้หลายๆอย่างแฮงทุกคน แล้วก็ phiew ก็หวังว่าคลิปนี้เนาะสิแบบว่าเป็นประโยชน์กับหลายๆคนเนาะสำหรับมื้อนี้เนาะ phiew ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสบายดีบ๊ายบาย